สวัสดีครับพบกับ สาม รุ่นใหม่ขายดีจาก Tecno Mobile นะครับซ้ายมือสุดคือ TECNO Spark Go สองพันยี่สิบสาม รุ่น Entry Level ราคาไม่ถึง สามพัน บาทนะครับส่วนรุ่นกลางคือ TECNO Spark สิบ สเปคอัพขึ้นมาหน่อยราคา สามพัน กว่าบาทนะครับและขวามือสุดคือ TECNO Pova ห้า นะครับใครตามเพจผมบ่อยๆจะเห็นว่าแทบทุกรอบเซลล์อ่ะผมป้ายยาตัวนี้เลยเพราะว่ามันคุ้มมากๆนะครับถามว่าคุ้มยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน มาเริ่มกันเลยกับ TECNO Spark Go สองพันยี่สิบสาม นะครับรุ่นนี้จุดขายของเขาคือเรื่องของหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ หกจุดหก นิ้ว จะเห็นว่าพื้นที่แสดงผลเนี่ยถือว่าเยอะทีเดียวนะครับเวลาเราเล่น Facebook หรือเล่นโซเชียลหรือใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆก็ทำได้อย่างเต็มตานะครับคือมือถือประมาณ สองพัน สองพัน ถึง สามพัน บาทเนี่ยเรื่องของสเปคอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับก็จะเน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปสามารถลงแอปพลิเคชันต่างๆผ่าน Play Store ได้ตามปกตินะครับอย่างไรก็ดีเรื่องของความ smooth อะไรต่างๆโอเคมันอาจจะเทียบมือถือราคาที่สูงกว่าไม่ได้นะแต่เรื่องของฟีเจอร์ที่เป็น basic function อะไรต่างๆถือว่าครบเลยนะครับที่เขาใส่มาให้นะครับแน่นอนว่าเขามีอัปเกรดอะไรต่างๆหรือมีอัปเดตต่างๆค่อนข้างจะสม่ำเสมอนะครับสามารถเชื่อมต่ออะไรต่างๆได้ครบนะครับจะเป็น วี พี เอ็น Bluetooth Wi-Fi นะครับแล้วก็มีฟีเจอร์อื่นมากมายนะครับที่ทาง Tecno ใส่มาให้นะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยมากับสเปค Helio เอ ยี่สิบสอง นะครับสเปคอาจจะไม่ได้แรงมากเนาะแล้วก็ แรม สี่ กิก สามารถ extend RAM ได้อีก สาม กิกนะครับโดยประมาณนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานทั่วไปได้ดีนะครับเรื่องของกล้องหลักเนี่ยเขามากับกล้อง สิบสาม ล้านพิกเซลนะก็เป็นกล้องที่เรียกว่า น่าสนใจมากเพราะว่าผมลองไปถ่ายแล้วคุณภาพดีกว่ามือถือ สองถึงสามพัน บาทหลายรุ่นซะอีกเอาจริงๆนะถ้าไม่นับ Night Mode นะครับที่รุ่นนี้มันถ่ายไม่ได้นะครับถ่ายแบบที่แสงพอเนี่ยผมว่ามันเก็บรายละเอียดได้ดีกว่าที่คิดอีกนะสำหรับมือถืออ่ารุ่นนี้นะครับกับ TECNO Spark Go สองพันยี่สิบสาม นะครับจะเก็บในเรื่องของฟ้าเองหรือเรื่องรายละเอียดเนี่ยผมว่ามันเป็นรุ่น ราคาถูกที่กล้องดีจริงๆนะครับถือว่าเหลือเชื่อเลยมาต่อกันเลยกับ TECNO Spark สิบ นะครับรุ่นนี้สเปคสูงกว่า Spark Go สองพันยี่สิบสาม นะได้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกคือหน้าจอ เอช ดี Plus ไอ พี เอส นะครับรุ่นนี้อัปเกรด refresh rate เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ละถามว่าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ดียังไงนะครับเวลาเราปาดพวกโซเชียลเล่น Facebook เล่น TikTok อะไรเงี้ยเห็นผลเยอะนะเพราะว่ามันลื่นหรือ smooth กว่าจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ธรรมดานะครับแน่นอนว่ารุ่นนี้ดีไซน์สวยขึ้นโดยก็คือขอบยังคงเป็นขอบเหลี่ยมเหมือนเดิมแต่ฝาหลังเนี่ยดูหรูดูแพงมากนะครับพร้อมกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลอัปเกรด จาก TECNO Spark Go สองพันยี่สิบสาม พอสมควรเลยมีพอร์ต ยู เอส บี Type C เหมือนเดิมนะครับหูฟัง สามจุดห้า รุ่นนี้รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ด้วยนะครับและมีสแกนนิ้วด้านข้างนะครับอันนี้จะเปลี่ยนจากด้านหลังมาเป็นด้านข้างแล้วก็เป็นแบบค่อนข้างจะสากลนิยมแล้วนะตอนนี้นะครับเรื่องของสเปคนะก็มีการอัปเกรดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็แรงขึ้นหน่อยนะจาก Helio เอ ยี่สิบสอง มาเป็น จี สามสิบเจ็ด นะครับก็เป็น ชิปที่ ใช้งานได้ดีประหยัดแบตแล้วก็ performance เนี่ยเทียบกับราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยนะครับ เรื่องความจุก็อัปเกรดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และมีสอง อ่าเวอร์ชันให้เลือกนะครับ ก็คือ RAM แปด นะครับกับ RAM สี่ ซึ่งถ้า RAM แปด เนี่ยจะเพิ่มได้อีกห้ากิกนะครับ ก็คืออ่าเพิ่มได้อีกแปดกิกเลยนะครับ ตัวนี้ Memory จะเร็วกว่า Tecno Spark Go สองพันยี่สิบสาม พอสมควร ดังนั้นเรื่องของการใช้งานพวกแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ จะมีความ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างไรก็ดีเรื่องของฟีเจอร์อะไรต่างๆ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ก็จะมี Special Function ที่เพิ่มเข้ามานะ อย่างพวก Smart Panel นะครับ สามารถเปิด สองแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับ อย่าง Facebook ไอ จี เนี้ยสามารถโคลนแอปมาใช้งานได้นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจนะกับงบประมาณ สามพัน กว่าบาท เพราะรุ่นนี้เนี่ยราคาขายเขาอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือไม่ถึง สี่พัน บาทนะครับ แต่ผมแนะนำนะ เล่นรุ่น แรม แปด ไปเลยดีกว่า หรือรุ่น TECNO Spark สิบ Pro ที่เป็นรุ่นที่สูงกว่านี้ในราคา สี่พัน กว่าบาท อันนั้นผมก็แนะนำเหมือนกัน และรุ่นนี้ครับกับ TECNO Pova ห้า นะ เป็นรุ่นราคา ห้าพัน บวกลบที่คุ้มค่าที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยนะครับ ถามว่าได้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกคือหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ที่สำคัญคือเป็นจอ ไอ พี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะ ถามว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ดียังไงนะครับ เวลาเราเล่นโซเชียลหรือปาดเข้าเมนูต่างๆเนี่ยมันลื่นมากๆนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ย user experience สำคัญนะ แล้วก็เจาะรูกล้องหน้าแบบ punch hole ด้วย เวลาเราดูหนังเล่นเกมอะไรต่างๆ ก็ทำได้อย่างลื่นไหลนะครับ body design สวยงามนะ แล้วก็ขอบเหลี่ยมนะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อ Type C นะครับ รวมถึงหูฟัง สามจุดห้า และลำโพงคู่สเตอริโอบนล่างนะครับ เวลาเราใช้งานแบบอยู่ที่กลางแจ้งหรือที่แบบอยู่กลางทุ่งนาฉันอยากจะเปิดเพลงก็สามารถทำได้นะครับ ตัว สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ด้านข้าง แล้วก็เรื่องของฝาหลังเนี่ยก็เรียกว่าเป็นจุดเด่นของเขานะ อย่างรุ่นนี้เนี่ยมีให้เลือกถึงสองสีนะ อย่างสีทองเนี่ยก็สวยดีนะครับ คือมันดูหรูดูแพงนะครับ ส่วนกล้องเนี่ยใส่มาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล โดยสเปคนะครับมากับ Helio จี เก้าสิบเก้า ก็เป็นชิปที่สามารถเล่นเกมอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ รันบน Android สิบสาม นะ แล้วก็ RAM เนี่ยให้มา แปด กิก สามารถเซต RAM ทิปได้อีก แปด นะครับ ก็คือเป็น สิบหก กิกรวมกัน ส่วนความจุเนี่ยสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ คือจะมีทั้งรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับรุ่น สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ราคาไม่ได้ต่างกันมาก และที่สำคัญคือแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ คือให้มาเยอะจริงๆ พร้อมชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์
ที่น่าสนใจคือ Exclusive Content ที่ร่วมกับ Free Fire นะครับ คือเขามี Wallpaper Theme แล้วก็ไอคอนนะครับ ให้เลือกใช้ อันนี้ Exclusive เฉพาะ TECNO Pova ห้า นะครับ และเขามี Item Code แถมมาในกล่องด้วย อันเนี้ยเด็ดจริงๆนะครับสำหรับแฟน Free Fire สำหรับ TECNO Pova ห้า ก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับ จะเป็นเล่นเกม ดูหนังใช้งานแอปพลิเคชันโซเชียลต่างๆ ถ่ายรูปก็ดีนะครับ และที่สำคัญคือเรื่องของหน้าจอขนาดใหญ่ แบตอึด หกพัน มิลลิแอมป์ลำโพงคู่ชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์ ทุกอย่างจบภายในงบ ห้าพัน บาทบวกลบนะครับ อันเนี้ย Amazing จริงๆ
เรามา recap กันนะครับกับ สาม รุ่น Tecno ขายดีนะครับ โดยรุ่นแรกเนี่ยอย่าง Tecno Spark Go สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็เหมาะกับคนที่หามือถือราคาถูกนะครับ งบไม่ถึง สามพัน บาท ได้หน้าจอขนาดใหญ่แบตอึด ดีไซน์ดูดีทีเดียวนะครับ พอเชื่อมต่อ Type C มีหูฟัง สามจุดห้า การใช้งานต่างๆก็ครบครันนะครับ โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้เลย อันนี้ก็เหมาะกับคนใช้งานทั่วไปครับ จะให้เด็กใช้ให้คนที่บ้านใช้ก็ได้นะครับ คือไม่ต้องคิดอะไรมากนะแต่ถ้าอัปเกรดงบได้ขึ้นมาอีกนิดนะครับ ก็จะได้ TECNO Spark สิบ นะครับ ตัวนี้ สามพัน กว่าบาท ได้หน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ดีไซน์ที่สวยขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยเฉพาะฝาหลังนี้ดูแพงมากเลย กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ มีชาร์จเร็วด้วย และสเปคที่สูงขึ้นคือ Helio จี สามสิบเจ็ด พร้อมความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ และตัวตึงสุดๆเลยนะครับ ก็คือ TECNO Pova ห้า นะครับ อย่างที่บอกคืองบ ห้าพัน บวกลบนะครับ ได้ทั้งหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ สเปคที่สูงกว่าอย่าง Helio จี เก้าสิบเก้า เล่นเกมอะไรต่างๆได้ดีนะครับ ความจุสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ มีพอร์ต Type C ลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ แบต หกพัน ดีไซน์สวยด้วย ส่วนกล้อง ห้าสิบ ล้านเท่ากันนะครับ ก็เป็นรุ่นที่สุดคุ้มมากๆนะครับสำหรับใครที่มีงบประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับทั้ง สาม รุ่นจาก Tecno ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ผ่านทั้งตัวแทนจำหน่ายทั้งออฟไลน์นะครับ ทั้งหน้าร้านทั่วไปรวมถึงช่องทางออนไลน์ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับผม